สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณไปไขปริศนาเรื่องเล่าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว สิ่งก่อสร้างลึกลับ และทฤษฎีที่ยังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวของคาร์นัก สถานที่ที่เต็มไปด้วยปริศนาจากต่างดาว ที่โลกยังหาคำตอบไม่ได้ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปผจญภัยในโลกแห่งความลึกลับด้วยกันเลย คาร์นัก มหาวิหารอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ในประเทศ Egypt สถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณสถาน แต่เป็นแหล่งรวมเรื่องเล่าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว สิ่งก่อสร้างลึกลับ และทฤษฎีที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ หนึ่งในปริศนาที่น่าสนใจที่สุดของคาร์นัก คือภาพสลักบนผนังที่ดูเหมือนจะแสดงถึงสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว หรือเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินกว่ายุคสมัยนั้น ภาพเหล่านี้ถูกค้นพบโดยนักโบราณคดี และจุดประกายให้เกิดทฤษฎีมากมาย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กับสิ่งมีชีวิตนอกโลก มีทฤษฎีที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับคาร์นัก บางทฤษฎีเชื่อว่า ชาว Egypt โบราณได้รับการติดต่อจากมนุษย์ต่างดาว และได้รับความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและการก่อสร้างจากพวกเขา ซึ่งอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมคาร์นักถึงมีความยิ่งใหญ่และซับซ้อนเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ในยุคนั้น คาร์นักไม่ได้โดดเดี่ยว ยังมีสถานที่โบราณอื่น ๆ ทั่วโลกที่ดูเหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดในเม็กซิโก หรือสโตนเฮนจ์ในอังกฤษ สถานที่เหล่านี้ล้วนเป็นปริศนาที่รอคอยการไข บางทฤษฎีเสนอว่าคาร์นักอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่วิหาร แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว หรือเป็นแหล่งพลังงานที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ทฤษฎีเหล่านี้ก็ทำให้เราต้องทึ่งในความลึกลับของคาร์นัก นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีทั่วโลกยังคงทำการศึกษาคาร์นักอย่างต่อเนื่อง พวกเขาหวังว่าจะสามารถไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ และค้นพบความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตนอกโลก เรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวและคาร์นักยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงจินตนาการ แต่บางคนก็เชื่อว่ามีหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกจริง ๆ ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร คาร์นักยังคงเป็นสถานที่ที่น่าทึ่ง และเป็นแรงบันดาลใจให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของเรา มันทำให้เราคิดว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลนี้ และนั่นคือเรื่องราวของคาร์นัก ปริศนาจากต่างดาวที่โลกยังหาคำตอบไม่ได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับและน่าทึ่งแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Alien Workshop Mystery เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ